อดีตนางเอกลูกศรธนาภรณ์ย้อนเล่าอดีตถูกรุ่นพี่ดาราชวนไปกินข้าวกับรัฐมนตรีจากกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุมีรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่มีพ่อดังระดับโลกลวนลามหญิงสาวที่มาปรึกษาความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์โดยไม่สมยอมมีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อดังกล่าวเข้าแจ้งความที่สน.ลุมพินีตามที่เสนอข่าวไปแล้วท่ามกลางความสนใจและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนที่ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องล่าสุดอดีตนางเอกชื่อดังลูกศรธนาภรณ์ได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวย้อนหลังนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเจอเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันโดยระบุว่าเห็นข่าวแล้วนึกถึงอดีตโดนรุ่นพี่นักแสดงขอร้องให้ไปทานข้าวกับรัฐมนตรีไปถึงแยกแม่นั่งรอข้างล่างพอเจอขอดูเล็บแล้วลูบมือลูบไม้ไม่น่าเชื่อผ่านมาสามสิบปียังใช้ลูกไม้เดิมๆพร้อมแปะแคปชั่นว่าอย่าถามว่ารัฐมนตรีคนนั้นคือใครเพราะเสียชีวิตไปแล้วค่ะซึ่งมีชาวเน็ตที่ติดตามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยวงการนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสลดใจมากค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ